สวัสดีครับตามรอย Channel ครับวันนี้อยู่ในจังหวัดอ่างทองครับนั่งอยู่นี่อยู่ใจกลางตลาดเลยครับนะตลาดเทศบาลอ่างทอง ยามเช้าเช้าครับตามรอย Channel เมื่อกี้มีโอกาสมานั่งมานั่งกินร้านกาแฟโบราณนะครับในในตลาดสดอ่างทองร้านนี้นะฮะร้านพี่ติ๋วอยู่ตรงข้ามร้าน นิตยาพี่ขอบคุณมากนะครับที่มีโอกาสมานั่งครับครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับนี่เจ้าของร้านฮะใจดีมากเลยอ่ะ ไปต่อครับเราเดินต่อ อ่างทองไหม อ่างทองนะคงไม่หลงครับพี่คงไม่หลง โอเคนี่คือบรรยากาศร้านกาแฟนะมามาเช็คอินตรงนี้แล้วครับเห็นไหม อยู่ร้านฝั่งตรงข้ามกับร้านพี่นิตยาเขาบอกฝั่งนู้นนะ อ่ะเราเดินต่อครับตามรอย Channel โอ้โหนี่ฮะแม่ค้าใจดีมาก กระเพาะปลาโอ้กินต้มเลือดหมูซะแล้วเมื่อกี้ไม่โอกาสหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวมาอุดหนุน ครับผม โอ้โหอร่อยที่สุดในอ่างทองเอ้ยทำไมเงียบคนจัง ตั้งแต่หลังโควิดเนี่ย คนยังไม่เยอะนะยังบางตายังไม่กล้าออกกันนะฮะโอ้โหตลาดใหญ่ครับ นี่ฮะบรรยากาศตลาดยาม ยามเช้าครับ โอ้นี่ฮะ
ฟังข่าวจากสาวไทย
เดี๋ยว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 เราหาเหรียญช่วยหน่อย
ความหวัง
ช่วยนักร้องหน่อยเออ
วันออกพรรษา
แบ่งปันร่วมแบ่งปันน้ำใจก็บอกอ๋อ
มารวมกุศลด้วยกัน
อ๋อฮะนักร้องนะฮะคนพิการต่าง เราไปเอาข้าวข้าวต้มมัดก่อนเมื่อกี้เราสั่งไว้น่าเกลียด ตลาดเทศบาลอ่างทองนะครับอัปเดตไอ้รู้เลยครับตลาดย้ายใหญ่ ฝั่งนี้เป็นแผงของกินนะฮะเป็นผลไม้ โอ้โหกล้วยนี้ถูกมากๆเลย ครับผมเดินทางมาแล้วตามรอย Channel เมื่อกี้รู้สึกว่าเราซื้อร้านนี้หรือเปล่า
อยู่นี่อยู่นี่
หา เกือบไม่ได้มาแล้วใส่ถุงมาแล้วใช่ไหม อ่าได้มาแล้วแบงแบงเบา
อันนี้สองอย่างมันกินยังไงกันเนี่ย สองอย่าง
นี่โหขนมหลากหลายเลย
นี่อะไรก็ได้ไม่ต้องไปฝั่งโน้น
เอาเอาเอามีกว่านั้นด้วยเหรอ
นี่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ราคายังไง ราคาโลละร้อย
แสดงว่าโอ้โหฝั่งนู้นฝั่งนี้จัดเหมือนกันเลย โอ้อ้าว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 ช่วยซื้อข้าวต้มมัด
ค่ะพี่
สองมัดนี่ได้แล้วครับยี่สิบบาทมัดโตโต โอ้ของอ่างทองเนี่ยอร่อยแม่ค้าบอกอย่างนั้นนะขอบคุณครับแม่ค้าครับขอให้โชคดีรวยๆนะครับสวัสดีครับ
ว่าหาร้านไม่เจอเปิด
แม่ค้าอ่างทองครับแม่ค้าอ่างทอง นี่ฮะแผง นี่อัปเดตครับอัปเดตให้รู้เจ้าอะไร ไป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  ไปไปไป หุยขนมอะไรฮะอ๋อ นึกว่านึกถึง <laughs> ขนมอะไรนะทางพัทลุงก็เรียกขนมปั๊มอ่ะไม่ใช่ ตกใจนึกอยากจะซื้อ เอาไปต่อครับไปต่อครับตามรอยเรามาตามรอยขนมปั๊ม อ่าเข่งอยู่ตรงไหนครับเข่ง เข่งอยู่ฝั่งตรงนั้นนะฮะโอ้โหดูแตงโมลูกเบลอเลยครับบักเอกเลยฮะ ผลไม้แถวนี้ผลไม้โอ้โหดกเลยนะ ไหนใครบอกว่าเมืองไทยอ่ะอดอยากนะ เมืองไทยในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆนะฮะ นี่ทางเข้าตลาดนะครับ ตลาดอ่างทองนั่นก็ทางเข้า อ่าไปทางไหน อย่าให้เจอเพลงนะครับถ้าเจอเพลงนี่ก็รุมอะไรกัน โอ้โหนี่ฮะเขารุมซื้ออ๋อขายสิบบาทนะ ขายถูก ขายสิบบาทขายถูก ลูกค้าถึงรุม อ๋อยอดมะขาม โอเคครับเดี๋ยวเดินต่อนี่ร้านน้ำพริก ก็ เป็นตลาดตอนเช้าครับยามเช้ายามเช้าเช้า ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแล้วมั้งยังไม่ไม่เช้าแล้ว ไม่ไป เสียงเพลงดักหน้าอยู่ ถอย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  ออกทางนี้ดีกว่าออกทางตลาดหน้าตลาดดีกว่าเพราะมีเสียงเพลงดักหน้าอยู่ เดี๋ยวขอเดินขอเดินลัดนิดนึง มาทางนี้ ไม่อยากตัดคลิป โอ้โห ขอถ่ายนั่นหน่อยนะเตาก่อนโอ้โหนี่วันกี่ตัวได้เนี่ย สองร้อย ได้ไหมเตาเนี้ย โอ้โหพ่อค้าขายดีแน่นอนเลยเขาไม่เวลาคุยกับเราครับ โอ้โหนี่คนอ่างทองนะน่ารักมากครับขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสถ่ายเตาครับ อ่ะไปต่อครับ เขาไม่กล้าคุยครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับสงสัยกลัวโควิดครับ ก็ขอโทษแล้วกันนะครับขอโทษแล้วกันที่ไม่กล้าคุย โอ้โห อืม นี่ก็บอกว่าเด็กคืออนาคตของชาตินะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรพลาดน้องก็น่าจะเป็นอนาคตของพี่โอ้โหน่ารักมากคำฝันครับ อ๋อ จำได้นะครับเด็กคืออนาคตของชาติถ้าไม่มีอะไรพลาดก็อนาคตของพี่เขาว่างั้นนะครับ เราซื้อข้าวเหนียวแล้ว เราอยากจะรู้ว่าข้าวเหนียวนี้ห่อเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทครับผม
ห้าบาท โอ้โหมีไส้อะไรบ้าง
มีเผือกกับถั่วครับ
ฮะ
เผือกกับถั่วเหลือง
เผือกกับ ถั่วเหลือง เอาห่อห้าบาท สิบบาทขายไหม
ขายครับ
เอาเอาเอาเผือกสองห่อ อ๋อใส่นี่อ๋อใส่นี่ก็ได้อ๋อประหยัดประหยัดตังค์ อันนี้ก็ได้ขนมเลย
มันทิพย์
ฮะ
มันทิพย์มันทิพย์
มันปิ้งผมได้ยินว่ามันทิพย์
ชิมดูก่อนได้ครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับผมได้แล้วเดี๋ยวแค่นี้ผมก็ได้ลงพุงเยอะแล้วครับพี่ขอบคุณมากนะครับ พี่ยืนยันหน่อยนี่ตลาดอ่างทองเนาะ ยามเช้าพี่ขายทุกวันไหม
ถั่ว
ครับผมโอเคครับพี่ขอให้รวยๆนะครับอ่านี่บรรยากาศในตลาดนะครับผมก็จะกลับแล้วนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอโทษทีนะครับมาอัปเดตตลาดเป็นคลิปสั้นๆ ตะเวนถ่าย ตะเวนถ่ายตลาดนัดไปทั่วครับ อ่ะเราเดินออกตลาดแล้วตอนนี้นะฮะ นี่ให้ดูครับให้ดูป้ายเลยนะเดี๋ยวลูกค้าเอ่อเพื่อนๆหาว่า กิติพูดไม่ตรงความจริงฮะเดี๋ยวไปแอบถ่ายตลาดอื่นแล้วบอกว่าตลาดอ่างทองตรงนี้ก็เรียกชุมชนตลาดหลวงครับนี่ฮะ นะตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองอ่ะถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมจะมาส่องให้ดูใกล้ๆเลย นี่ นี่เห็นไหมฮะ ผมไม่ได้แอบถ่ายนะครับผมมาแล้วถึงแล้วครับชุมชนตลาดหลวงครับ นะฮะ นี่ชุมชนตลาดหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองโอเคครับ ไปต่อครับขอจบคลิปแค่ตรงนี้นะครับแล้วไปจบที่ถนนใหญ่ ที่ที่ไม่เดินทั่วตลาดก็ว่า โหมันมีเสียงเพลงอ่ะ ตรงนี้แพทย์หญิงกอบแก้กอบการนะฮะนี่เป็นคลินิกครับคลินิกหมอ นี่คือถนนใหญ่นะฮะอยู่ใจกลางเมืองครับข้างหน้าก็เป็นธนาคาร กรุงศรีอยุธยา อ๋อ ฮะโอเคครับนี่คือรอบตัวเมืองหัวมุมก็จะมี อ่าคลินิกหมออยู่อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะหมอสำนักงาน น่ะไม่ต้องบอกกันแล้วกันนะเอาเป็นว่า ขอจบคลิปตรงนี้แล้วกัน อืม บรรยากาศรอบตัวเมืองครับ เดี๋ยวเราไปหาซื้อกระสอบนี่ หาซื้อกระสอบ เอาไปทำ ดี ไอ วาย ฮะนี่ทางนี้ทางเข้าได้นะทางเข้าด้วยเขาบอก หัวมุมก็เป็นร้าน ขายยา เจริญเภสัชนี่แต่เจริญเภสัช อ่าเดี๋ยวเราไปหาซื้อ กระสอบ สั่งกระสอบก็ไว้ อันนี้คือด้านหน้าตะดนนะครับ ถนนเส้นที่ตรงไปข้างหน้าก็จะไปออกโพทองนะครับไปออกโพทองได้ ไปออกวิเศษชัยชาญโพทอง สุพรรณบุรีได้ด้วยครับนี่รถตู้อยู่นี่ฮะ รอรับอ่า รอรับผู้โดยสารอยู่ทางเข้าตลาด นะฮะ เปิดไฟฉุกเฉินไว้โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้ว ขอจบคลิปแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาก่อนครับตลาดเช้าอ่างทอง นะฮะนะตลาดเช้าอ่างทอง นี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ อ่า อ่าเดินทางครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับเจอร้านเข่งครับ สวัสดีครับ